ถ้าใกล้หน่อยมันมี780ไปขยับไป 2-3 กิโล
พูดถึงนะขน10 ล้อไปเลยเนี่ยเพราะว่า
820ก็ขึ้น
ขออนุญาต เปิดการประชุม ในปีที่ 23 ครับ เราเติบโตกันมา 23 ปีแล้ว สำหรับวันนี้ เรื่องที่จะ แจ้งให้ทราบก็คือ เรื่องของ นับเป็นวาสนานะครับ ที่คนเราจะมาพบกันได้ง่ายๆ แต่ เหมือนง่ายก็อาจจะมากันไม่ถึง หากว่า เรามีวาสนาหรือว่ามีอะไรที่ดีต่อกันแต่ปางก่อนเนี่ยเราก็มีโอกาสได้มาพบกันและได้มีโอกาสเกื้อกูลกันเพราะทุกท่านที่มาอยู่ตรงนี้ล้วนแต่ทำงานให้กับสหกรณ์ ในครอบครัวของทุกๆท่านเนี่ย ท่านเป็นหัวหน้าครอบครัว ท่านก็ปรารถนาที่จะให้ลูกหลานของท่านเจริญเติบโตอย่างมีความสุขแน่นอนนะครับเมื่อท่านมาทำงานกับสหกรณ์ ท่านก็จะทำให้ครอบครัวของท่านมีความสุขและท่าน ยิ่งใหญ่กว่านั้น ท่านกำลัง อยู่ในโครงการระหว่างประเทศซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้สร้างสหกรณ์ขึ้นมา ก็คาดหวังว่าจะให้ ทุกคนคนไทยทั้งประเทศ ได้มีความก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาประเทศเพราะส่วนใหญ่แล้วคนไทยเราอาจจะคิดว่าวันหนึ่งวันหนึ่งอะเราจบไปวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย มีความสุขสบายก็จบแล้วแต่ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเราจะต้องคิดดิไม่ใช่ว่าเราเคยทำนาไถนาด้วยควาย กว่าจะมาเป็นควายเหล็กจากคันไถไม้กว่าจะมาเป็นรถไถน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ย การทำงานของเราก็เช่นกันนะครับ
รู้สึก ดีกับ ท่านประธานที่ได้จัด ให้มีการประชุมสัมมนา กันแบบนี้นะครับเป็นการสร้างความเข้าใจระหว่างคนงาน ผู้จัดการ แล้วก็คณะกรรมการด้วยนะคือเราก็อยู่ เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับต้องดูแลกันทุกเรื่องไม่ว่าสวัสดิการ นะฮะที่ให้กับ เจ้าหน้าที่คนงานทั้งหลายแหล่หรือว่าช่าง นะครับบุคลากรที่เป็นผู้ร่วมงานเราทั้งหมดเนี่ยฮะ ก็
กระทบมันกระทบไปหมดแหละ ทั้งสหกรณ์ก็คือตั้งกับปี62มาเนี่ย สถานการณ์ของ สหกรณ์เนี่ย ขาดทุนมาตลอด และพวกผมตอนนี้ก็ไม่เคยได้โบนัสเลย สิ้นปีก็ไม่ได้เลยมาประมาณสัก 2-3 ปีแล้วล่ะ แต่เราก็ทำงานเราก็ยังทำงานเพราะเราหัวใจเรารักเราอยากจะให้ สหกรณ์เนี่ยอยู่ได้ดำเนินการต่อไป เพราะถ้าสหกรณ์อยู่ได้ พวกเราก็อยู่ได้พวกเราก็มีเงินเดือนกันมีกิน
เข้าใจเข้าใจ
พวกผมไม่มีเงินเดือนหรอก ผมก็มีแค่โบนัสเท่านั้นเอง แต่ถ้าไม่กำไรก็ไม่มีโบนัสมีเบี้ยประชุมก็นิดๆหน่อยๆแต่ว่าตอนนี้เราก็จะ เสียสละแล้วล่ะพูดถึงแนวคิดเลยนะ เดี๋ยวก็ไปจะประชุมคณะกรรมการกัน
หัวหน้างานก็ต้องมีการพัฒนามีการเรียน
ทำงานอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
ประมาณ 20 ปี
รู้
เหรอ
นะคะ
มาคนเดียวหรือมาทั้งครอบครัว
แล้วก็ ผู้จัดการก็ต้องมาวิเคราะห์
มาทั้งครอบครัว
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างการทำงานที่นี่
ผลงาน หาประสบการณ์ใหม่ๆมา
ก็ดี
เหรอครับ
คุยกับหัวหน้า
งานได้ไป
มีอะไรเล่าสู่ให้ฟังบ้างครับ
หัวหน้าก็ต้องไปคุยกับคนงานเพื่อจะให้
<laughs> ไม่รู้จะคุยอะไรอะ
ครับ
งานออกมาที่จะอนุมัติ
พนักงานที่นี่มีประมาณกี่คน
เข้าใจไหมคะ
น่าจะประมาณ30ได้
เพราะฉะนั้นที่ท่านประธานพูดไปก็คือสรุป
30 คนนะ ทำทุกวันมีวันหยุดไหม
ก็หยุดเมื่อก่อนหยุด
ตรงนี้
อาทิตย์วันเดียวนี่หยุดเสาร์อาทิตย์เพราะงานมัน
ไม่ทราบพวกเราเข้าใจไหม
หยุดเสาร์อาทิตย์
เริ่ม ช่วงโควิดช่วงอะไร
อ๋องานเริ่มน้อยลง
คือเราจะต้อง
ครับ
ช่วงโควิด
ลงเรือลำเดียวกันแล้วเพราะ
ครับ
ครับ
บางทีก็หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
ฉะนั้น
มีผลกระทบเนาะ
ถ้าคนหนึ่งพายอีก
ครับผม
เลยก็เป็นว่าหยุด2
คนหนึ่งงัด
วัน
เรือมันก็ไปไม่ได้
ครับ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องไปด้วยกัน
กระทบมันกระทบไปหมดแหละ ทั้งสหกรณ์ก็คือตั้งกับปี62มาเนี่ย สถานการณ์ของ สหกรณ์เนี่ย ขาดทุนมาตลอด
มีผลกระทบมากที่สุดเลยเนี่ย ให้มองว่าในระดับโลกแล้วเนี่ย เขาสาหัสกว่าเราในระดับประเทศไทยเรา ก็ยังไม่หนักเท่ากับประเทศต่างๆแน่นอนว่า เราอยู่อำเภอ และเป็นสหกรณ์สวนป่าภาคเอกชน เป็นเรื่องที่กระทบมากกว่าที่คาดคิด เนื่องจากว่า ตลอด3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคน มีรายได้ลด ไม่ได้ปลูกบ้านไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้า ล้วนแต่ผลกระทบโดยตรงเป็นสิ่งสำคัญมาก ทำให้ สหกรณ์ขาดรายได้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับปรุงและเป็นโอกาส ที่สหกรณ์ของเรา จะ ใช้เวลานี้ ปรับตัว ปรับปรุงคุณภาพปรับปรุงอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ เข้ากับ ยุคใหม่ที่จะถึง เราสหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนจังหวัดลพบุรีจะไม่อยู่นิ่งเฉย แต่ พร้อมที่จะรับ โอกาสใหม่เร็วๆนี้ครับ